ไปติดตามความสวยงามของทุ่งดอกทานตะวันยักษ์ที่บานสะพรั่งตระการตรารับกับลมหนาว กลางเมืองนครราชสีมาทำให้มีนักท่องเที่ยวนิยมไปชม และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างคึกคักค่ะ นี่คือภาพนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันมาเที่ยวชมทุ่งดอกทานตะวันพร้อมกับทุ่งดอกคอสมอสนะคะที่กำลังบานสะพรั่งอยู่บนเนื้อที่กว่า 50 ไร่ในแปลงเกษตรสาธิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาตำบลชยมงคลอำเภอเมืองนครราชสีมา โดยแปลงเกษตรนี้มีชื่อว่าศูนย์วิจัยทางการเกษตร 100 ไร่ตามจำนวนพื้นที่ทั้งหมด 100 ไร่ ซึ่งขณะนี้กำลังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง เพราะว่ามีการแชร์รูปเซลฟี่ผ่านโลกออนไลน์กันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะทุ่งดอกทานตะวันขนาดยักษ์ซึ่งได้รับการวิจัยจนมีดอกใหญ่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30-40 เซนติเมตรที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปปลูกเชิงพาณิชย์ในอนาคต โดยขณะนี้อยู่ในช่วงอากาศเริ่มหนาวเย็น จึงเริ่มทยอยออกดอกบานสะพรั่งทั้งทุ่ง สุดตระการตาทำให้นักท่องเที่ยวพากันมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ภายในศูนย์วิจัยทางการเกษตร 100 ไร่แห่งนี้ ยังมีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายจุดอาทิ แปลงดอกคอสมอส แล้วก็มีโรงเพาะเห็ด ฟาร์มแกะ สวนแก้วมังกร ผักกางมุ้ง และร้านจำหน่ายผักผลไม้ปลอดสารพิษ หลังจากที่มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2558 เป็นต้นมา ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 2,000 คน สำหรับศูนย์วิจัยทางการเกษตร 100 ไร่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิการะหว่างวันที่ 1 ธันวาคม จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2559 และห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ 30 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ